ใครๆก็อยากมีบ้านสวยที่ตกแต่งภายในโดยมืออาชีพนะคะ Property Perfect จึงตอบโจทย์ด้วยบ้าน DECOR COLLECTION ที่ตกแต่งในแบบเฉพาะหลังบนทำเลที่ดีที่สุดของโครงการค่ะ ทุกหลังเนี่ยนะคะออกแบบโดย Interior Designer ค่ะ ตัวอย่างเช่นบ้านหลังนี้ถ้าเกิดว่าเรามีการตกแต่งเองเนี่ยนะคะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายสูงถึง 3,400,000 บาทเลยทีเดียวละค่ะ
แต่บ้าน DECOR COLLECTION ให้คุณประหยัดได้มากกว่า เพราะคุณจะได้ทุกอย่างที่เห็นไปในราคาที่คุ้มค่าที่สุดค่ะ และยังไม่ต้องเสียเวลากับขั้นตอนต่างๆในการออกแบบตกแต่งบ้าน เรียกได้ว่าประหยัดทั้งเงินและเวลาเลยล่ะค่ะ
โดยบ้านแต่ละหลังเนี่ยนะคะ เลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ที่สวยมีดีไซน์ และก็เหมาะกับการใช้งานจริงค่ะ รวมไปถึงของตกแต่งที่ช่วยเสริมทำให้บ้านน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ
มีการใช้เฟอร์นิเจอร์ built-in ร่วมด้วย ทำให้ใช้พื้นที่ในบ้านให้เกิดประโยชน์สูงสุด รวมไปถึงการจัดวางฟังก์ชันใช้งานต่างๆ ให้อยู่อาศัยได้อย่างสบายและมีความสวยงามไปพร้อมๆกันค่ะ
คุณยังจะได้เฟอร์นิเจอร์ วัสดุและของตกแต่งที่มีคุณภาพ รวมไปจนถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า หมดปัญหาเรื่องของงบประมาณการแต่งบ้านที่บานปลายค่ะ
นอกจากตกแต่งเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ยังจัดสวนสวยๆ และพื้นที่พักผ่อนในสวนให้อีกด้วยค่ะ บ้าน DECOR COLLECTION มีให้เลือกได้กว่า 40 โครงการ และพร้อมให้เข้าอยู่ได้ทันทีค่ะ
มีให้ครบแบบนี้จริงหรือไม่ ฟังหูไว้หู แล้วมาดูด้วยตัวคุณเองค่ะ